สีแป้งที่มัน ควรที่จะเป็นแบบนี้มันต้องเกร็งนิดมากๆเวลาที่แบบกดแป้งลงไปเงี้ยเพราะว่าพับน้องเขาค่อนข้างบางนะคะแล้วก็เล็กนะอ่ะก็คือเรื่องของสีที่ drop ลงระหว่างวันเนี่ยคือจะบอกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ และตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่กับนิวนะคะ ในช่องของ Newjy อีกแล้วนะคะ แล้ววันนี้นะคะนิวก็จะมารีวิวตัวนี้เลยนะคะ ตัวนี้คืออะไรเอ่ย ตัวนี้นะคะเป็นแป้งพับนะคะ ของพี่น้องฉัตรนะคะ ที่เพิ่งออกมาใหม่เลยทุกคน ตัวนี้นะคะจะชื่อว่าฉัตร Classic Powder Foundation นะคะ เอส พี เอฟ นะคะ สามสิบ นะคะ พี เอ บวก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 นะคะ ก็คือ พี เอ สี่บวกนั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้ทุกคนจะมีทั้งหมด ห้า เฉดสีนะคะ และเข้าได้กับทุกสีผิวเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็ตัวนี้นะคะทางแบรนด์นะคะ หรือว่าทางพี่น้องฉัตรเนี่ยเขาก็เคลมมาว่าช่วยเบลอให้ผิวนะคะ เรียบเนียนนะคะ แล้วก็ตัวเนื้อแป้งเนี่ยมันจะเรียบสนิทแนบไปกับผิวเลยนะคะ แล้วก็มีสารบำรุงนะคะที่อยู่ในตัวแป้งด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ ที่ให้ความบางเบานะคะ ซึ่งเนื้อเขาเนี่ยจะเบามากทุกคน แล้วก็ปกปิดได้ดีเยี่ยมนะคะ มีความเบาสบายหน้ามาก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 นะคะอ่ะเดี๋ยวเรานะคะไปดูข้างในกันเลยดีกว่าเนาะตอนนิวได้ของมาเนี่ยนิวเนี่ยก็ได้ลองใช้ไปบ้างแล้วนะคะ เพราะว่านิวเนี่ยไม่แน่ใจกับสีที่นิวเลือกมาไงทุกคนคือนิวไม่ได้มีการลองก่อนไงนิวก็เลยลุ้นว่าแบบว่าเฮ้ยจะใช้ได้ป่าวะ คือนิวจิ้มสีมาเลยนะคะ แล้วทีนี้นิวอ่ะก็เลยเลือกสี สองจุดห้า มานะคะ ก็คือเป็นสี Natural นะคะ คือคนผิวกลางทุกคน ก็อันนี้ก็คือแกะออกมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็น packaging ของพี่น้องฉัตรนะคะ ก็จะมีคำว่าฉอฉิงนะคะ แล้วก็มีคำว่าฉัตรอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวตลับเนี่ยมันจะเป็นสีแดงแบบ metallic วาวๆอ่ะทุกคนจะเป็นอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็มีรูปทรงเนี่ยก็คือแปดเหลี่ยมไหม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดเหลี่ยมทุกคน แล้วข้างหลังเขาว่าจะเป็นสีทองอย่างนี้นะ แล้วก็มีชื่อรุ่นอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีชื่อกับเบอร์อยู่ข้างหลังนะคะอ่ะแล้วก็เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาข้างในกันนะคะ ไอตัวข้างในไอตัวเปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน คือมันใช้วิธีการงัดนะ ไม่ใช่วิธีการแบบกดหรืออะไรนะ คืองัดขึ้นก็คือขึ้นเลยนะคะ แล้วก็ พอเข้ามาดูข้างในแล้วเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน ว่าพับตก ก็จะเป็นอย่างนี้ คือกระจกเนี่ยก็จะมีการเคลือบไว้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แบบกันลายรอยนิ้วมืออะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็ตอนนี้จะเป็นหน้าแป้งเขาเลยนะคะ หน้าแป้งเขาเนี่ยจะมีฉลุ คำว่าฉอฉิงนะคะ แล้วก็ฉัตรไว้นะ แล้วก็ตัวแป้งเนี่ยเขาจะทำอย่างเงี้ยไว้อะเป็นเป็นพลาสติกกลมๆเคลือบไว้นะคะ แล้วก็เอาพับวางแบบเนี้ย แล้วก็ปิดนะคะ เขาจะไม่มีช่องใส่พับไว้ให้ต่างหากนะทุกคน มันจะเป็นชั้นเดียวกันนะ เดี๋ยวนิวเอาพลาสติกออกมา มันจะเป็นพลาสติกอย่างนี้ นี่ อ่ะกันหน้าแป้งไว้นะคะ ส่วนพับนะคะ เรามาดูกันที่ตัวพับก่อนเลยเนาะ พับก็จะเป็นอย่างนี้ทุกคน มันจะเป็นแบบเนี่ยความความหนามันจะประมาณเนี้ยคือพับ ไม่ได้หนานะคะ พับค่อนข้างที่จะบางนะคะ แล้วก็ใส่ได้แบบแค่สองนิ้วอย่างนี้ มันจะพอดีกับตัวแป้งเขาที่เขาวางไว้ตรงเนี้ย ก็จะเป็นแบบ ขนๆอย่างเงี้ยทุกคน เออ นุ่มๆขนๆเงี้ย เดี๋ยวเรานะคะจะมาลองบนที่ใบหน้านะคะ แล้วก็ก่อนที่จะไปทาแป้งลงบนหน้าเนี่ย เดี๋ยวนิวจะให้ดูปัญหาผิวหน้านิวตอนนี้ก่อนเนาะ อ่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นการอัปเดตผิวหน้าไปในตัวเนาะ เพราะว่าผิวหน้านิวไม่ได้ดีขึ้นนะคะ มันแย่ลงทุกคน อ่า นิวก็จะเป็นผดช่วงนี้นะคะ เพิ่มขึ้น แล้วก็มีรูขุมขนนะคะ ช่วงเนี้ยเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะว่านิวนอนดึกไง อ่า ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีแบบ เป็นรอยเส้นเลือดอะไรอยู่ตามนี้นะคะ ตอนนี้นะคะ นิวลงบำรุงไปแล้วนะคะ คือลงเซรั่มอ่ะ แล้วก็ลงเอ่อ มอยเจอไรเซอร์นะคะ แต่ไม่ได้ลงครีมกันแดดนะคะทุกคน เพราะว่าในแป้งเนี้ยมันมีส่วนผสมของครีมกันแดดอยู่แล้วไง นิวก็เลยคิดว่าเออถ้างั้นนิวไม่ลงก็ได้ เดี๋ยวใช้อันนี้ไปเลยละกันเนาะ อ่ะ เดี๋ยวนิวจะลงครึ่งหน้าฝั่งนี้นะ อันนี้คือจะลงก่อนนะคะ ให้ดูก่อนเปรียบเทียบสองฝั่งนะคะ ก็เดี๋ยวที่จะลงวันนี้นะคะ จะลงเป็นพับ ปกตินิวจะลงแป้งด้วยแปรงผู้ใหญ่ๆแบบนี้ แต่วันนี้นิวจะลงด้วยพับของที่พี่น้องฉัตรให้มาเลยนะคะ ว่า ถ้าลงด้วยพับแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะ กับพับที่เขาให้มาเลยนะคะ อ่ะ ลงเสร็จแล้วนะคะ ข้างนึงก็เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลย คือผิวสวยมากทุกคน คือนิวแบบตกใจมากตอนที่นิวใช้ครั้งแรกนะคะ เพราะว่าสีแป้งมันพอดีกับสีหน้านิว คือนิวจะบอกว่ามันเป็นสีแป้งที่มัน ควรที่จะเป็นแบบเนี้ย เนี่ยมันเข้ากับสีผิวหน้านิวแบบ ไม่ถึงกับพอดีเด๊ะนะ แต่ว่ามันทาแล้วหน้าผ่องอะ ที่เราทาไปนะคะ คือฝั่งเนี้ยทาแล้วนะ ก็จะให้ดูนะคะว่าเนี่ยตรงรูขุมขนเนี่ยมันเนียนเรียบเนียนไปเลยนะ เห็นปะ ตรงนี้ก็คือยังไม่เห็นรูขุมขนอยู่เล็กๆนะคะ แล้วก็เอ่อใต้ตาสองข้างก็ไม่ได้ปกปิดมากนะคะ สีหน้าเนี่ยคือดีขึ้นนะทุกคน แล้วก็ให้เดี๋ยวจะให้ดูช่วงแก้มตรงนี้ เห็นปะ เออ มันจะดูแบบเนียนๆเรียบๆอะ แล้วก็ฝั่งนี้คือยังไม่ได้ทาไง อ่ะ หน้าฝั่งนี้มันจะดูแบบผ่องๆขึ้นมานิดนึงใช่ไหม เออ อ่ะ เดี๋ยวนิวทาให้ดูทั้งสองฝั่งเลยแล้วกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็คือทาเสร็จแล้วนะคะ สองฝั่ง ไม่ได้ลอยอ่ะทุกคน คือมันเป็น มันเป็นสีแป้งที่แบบ perfect อ่ะ เออ คือนิวชอบอ่ะ แล้วก็ส่วนตรงปกปิดนะคะ เรื่องใต้ตาเนี่ย คือมันดีขึ้นนิดนึงนะคะ เพราะว่า ใต้ตานิวมันดำเกินมนุษย์มนาไงประเด็นอะเออคือถ้า you จะให้ใต้ตา you หายเนี่ย you ใช้แป้งไม่ได้ค่ะ you ต้องใช้คอนซีลเลอร์นะคะ จริงๆแล้วอะพี่ฉัตรอะเขาไม่ได้เคลมมาเรื่องแบบว่าการคุมมันระหว่างวันอะไรอย่างนี้นะคะ แต่วันนี้นิวอะจะทำให้ดูเฉยๆนะคะว่าสีสีของแป้งเนี่ยมันจะ drop หรือว่ามันจะเพี้ยนระหว่างวันไหมนะคะอ่ะก็ตอนนี้นะคะ เป็นเวลา สามโมงสามสิบเจ็ดแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวเราจะกลับมาเจอกันนะคะ อีกทีหนึ่งนะคะก็ประมาณสามทุ่มถึงสี่ทุ่มเลยนะคะ เพื่อที่จะมาดูว่า เออหน้าเราเนี่ยยังผ่องแบบนี้อยู่ดีไหมนะคะ แล้วก็มันจะมีการแบบตกล่องหรือว่าแบบมีการแบบไหลมากองรวมกันณจุดไหนของหน้าหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวนิวขออนุญาตไปแต่งหน้าก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันค่ะอ่ะตอนนี้นะคะนิวก็แต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะก่อนอื่นเลยนะคะ นิวจะบอกว่านิวเนี่ยปกติแล้วนิวเป็นคนผิวผสมทุกคน แต่ว่าช่วงนี้คือหน้านิวค่อนข้างแห้ง เพราะว่าหนึ่งเลยนะคะ นิวนอนดึกมากเลยทุกคน แล้วก็สองเลยนะคะ ช่วงนี้คือเป็นช่วงที่แบบว่าผิวนิวอ่ะค่อนข้างที่จะมีปัญหา เพราะว่านิวอ่ะจะเป็นประจำเดือนทุกคน มันก็จะดูแบบแห้งๆกร้านๆนิดนึงนะคะ ก็สรุปโดยรวมก็คือปกติแล้วเป็นคนผิวผสมนะคะ แต่ช่วงนี้เป็นผสมที่ค่อนข้างไปทางแห้งนะคะ กิจวัตรประจำวันของนิววันนี้นะคะ ก็คือหนึ่งเลยนะคะ มีการทำงานบ้านเล็กน้อยนะคะ ไม่ได้หนักมากก็อย่างเช่นแบบซักผ้าแล้วก็เอ่อล้างจานอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็วันนี้นะคะจะมีออกไปข้างนอกก็คือจะไปแมคโครนะคะ เพื่อที่จะไปซื้อพวกแบบผลไม้หรือว่าแบบพวกเอ่ออะไรแบบพวกไข่พวกอะไรอย่างเงี้ยมาตุนไว้ที่บ้านนะคะ เพื่อที่จะเอาไว้ทำกับข้าวกินนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันช่วงถัดไปเลยค่ะอ่าก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาสองทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีนะคะ ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ประมาณห้าชั่วโมงครึ่งเนาะอ่ะก็อันนี้ก็เป็นหน้าที่แบบว่าทิ้งไว้นะคะ ระหว่างวันนะคะ นิวอาจจะไม่ได้ถ่ายระหว่างวันให้ดูนะคะทุกคน เพราะว่าตอนที่นิวออกจากบ้านเนี่ยนิวออกจากบ้านอะประมาณทุ่มหนึ่งซึ่งมันหมดแสงไปแล้วนะ ก็เดี๋ยวเรามาเช็คความมันก่อนเลยนะคะ ก็กระดาษซับมันนะคะ ที่นิวจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็คือตัวนี้เลยนะ ก่อนที่เราจะไปซับมันกันนะคะ เดี๋ยวให้ดูผิวใกล้ๆกันก่อนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้เลย ให้ดูผิวก่อนแล้วเดี๋ยวนิวจะสรุปให้ฟังนะคะ ว่ามันเป็นยังไงนะ อือฮึ ดูตรงใต้ตานะคะ ก็ไม่ได้มีแบบ เยอะนะคะทุกคน ไม่ได้แบบ ไม่ได้ตกมาเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่อาจจะมีความแห้งอยู่บ้างไง เพราะว่านิวหน้าแห้งไง อ่ะ อันนี้ก็คือจมูก จมูก นะ แก้ม แล้วก็รอบปาก ก็ประมาณนี้นะคะ สำหรับหน้าหนึ่งวันนะคะ หน้าผงหน้าผาก อืม เดี๋ยวเรามาซับมันกันดูนะคะ
มันจะมีหลุดออกมาไหม
ซับไป อันนี้คือผิวหลังจากการซับนะ อือหื เห็นปะ อันนี้ก็คือความมันที่ติดออกมานะคะ คือมีนิดเดียวเองอะทุกคน นี่สองฝั่งนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสีที่ drop ลงระหว่างวันเนี่ย คือจะบอกว่าหน้านิวนะคะ ไม่มีความหมองหรือว่าคล้ำลงเลยนะทุกคน แต่จะมีความมันออกมาบางส่วนนะ แต่ความมันที่ออกมา มันไม่ได้ทำให้หน้าเราหมองลงอะทุกคน หน้ามันยังดูแบบดูผ่อง ดู bright ดูแบบดูยังใสอยู่อะทุกคน คืออันนี้สีแทบจะไม่ drop ลงมาจากเมื่อเช้าเลยนะคะ แล้วก็เรื่องของการตกร่องนะคะ หรือต้องการแบบว่าแบบตามซี่ๆร่องๆหน้าเราเนี่ยก็คือมีตกน้อยมากนะคะ คือมีตกปกติอะคือใต้ตามันก็จะตกอยู่แค่นี้เห็นปะ อันนี้แทบไม่เห็นเลยนะ เนี่ย เออ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของความบางเบาสบายหน้านะคะ แล้วก็บางเบาสบายหน้ามากทุกคนนะคะ แล้วก็การคุมมันคุมเหงื่อเนี่ยก็คือปกติเลยเหมือนแป้งทั่วไปเลยค่ะทุกคนก็สามารถคุมมันได้นะคะบ้างนะคะ แต่ว่าก็ต้องมีการซับมันระหว่างวันนะ แต่เมื่อกี้นิวไม่ได้ซับมันระหว่างวันนะคะ เพราะว่าช่วงเนี้ยหน้านิวเป็นนิวเป็นคนผิวหน้าแห้งมากกว่าผสมนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้ซับมันแล้วก็จะมีความมันออกมาเท่าที่แบบทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะอ่ะแต่นิวอยากจะบอกว่าแบบพับน้องอะทุกคนเขาแอบแบบเล็กนิดนึงนะ แล้วมันก็บางมากเลย เวลาที่เราแบบทาลงกับแป้งอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเกร็งนิ้วมากๆอะนึกภาพไหมมันต้องเกร็งนิ้วมากเวลาที่แบบกดแป้งลงไปเงี้ยเพราะว่าพับน้องเขาค่อนข้างบางนะคะ แล้วก็เล็กนะอ่ะ แป้งจะมีความแบบเป็นฝุ่นเป็นผงง่ายมากเลยเนี่ยอย่างแบบนิวแบบแตะอย่างงี้ใช่ปะเนี่ย เนี่ย เห็นปะฝุ่นมันจะออกมาเป็นแบบผงๆแบบนี้คือนิวแค่แบบแตะพับลงไปเบาๆเองนะเออแล้วฝุ่นมันก็แบบผงมันออกมาเยอะแบบนี้ค่ะทุกคนอันนี้ก็คือเป็นอะไรที่แบบว่าพอรับได้นะคะไม่ได้แบบไม่ได้น่าเกลียดหรือไม่ได้แบบไม่ดีอะไรนะแต่โดยรวมแล้วเนี่ยนิวชอบมากนะคะสำหรับแป้งน้องฉัตรตัวนี้นะคะแล้วก็คิดว่าจะใช้นะคะต่อไปด้วยนะคะคิดว่าตลับเนี้ยน่าจะหมดแน่นะคะเพราะว่าชอบมาก ชอบความผ่องเขาชอบความเบาสบายเขาชอบความเรียบเนียนเขาชอบความไม่ตกร่องของเขานะคะเรื่องที่อยากจะพูดอีกเรื่องนึงเลยค่ะซึ่งมันดีมากๆเลยทุกคนก็คือเรื่อง เฉดสีที่พี่น้องฉัตรเนี่ยออกแป้งตัวนี้มานะคะก็คือเฉดสีมันพอดีมากมันพอดีกับการที่แบบเป็นเฉดสีของแป้งที่ดีอ่ะทุกคนคืออย่างที่นิวบอกไปต้นคลิปอ่ะคือพอนิวทาลงไปแล้วอ่ะนิวรู้สึกว่าเหมือนนิวเป็นคนที่เซียนเลือกสีแป้งผสมรองพื้นมากอ่ะก็ตัวนี้เนี่ยราคาที่นิวได้มานะคะก็คือสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะอ่ะก็สำหรับใครนะคะที่ยังแบบไม่เคยลองนะคะแล้วก็คิดว่าอยากจะลองซื้อตัวนี้มานะคะก็ขอให้แบบคลิปนี้เป็นคลิปที่แบบประกอบการตัดสินใจซื้อของทุกคนได้นะคะอ่าก็สำหรับวันนี้นะคะก่อนที่เราจะจากกันไปนะคะนิวนะคะฝากกดติดตามนะคะฝากกด subscribe ให้นิวหน่อยนะคะอ่าแล้วก็ถ้าชอบนะคะก็ฝากกดไลค์นะคะแต่ว่าถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ได้เลยค่ะก็สำหรับนิววันนี้นะคะก็ขอจากแต่เพียงเท่านี้เลยนะคะแล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย